นานเท่าไหร่คะที่จะได้เป็น mass adoption?
อ่าคำถามคือแล้วเวลานะครับเมื่อไหร่จะถึง mass adoption ส่วนตัวผมคิดว่า สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ครั้งถัดไป เพราะทุก wave มันจะใหญ่กว่า wave ที่แล้วครับ wave ยี่สิบเอ็ด ใครมาทัน wave สิบเจ็ดไหมครับ สองพันสิบเจ็ด wave ยี่สิบเอ็ด ใหญ่กว่า wave สิบเจ็ด ถ้าใครทุกคนจำได้ wave สองพันสิบเจ็ด ก็ใหญ่กว่า wave สองพันสิบสาม ก็หวังว่า pattern มันจะเป็น pattern นี้ใช่ไหมสองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็น เพราะว่าก่อนที่จะถึง สองพันยี่สิบสี่ ผมก็ไปเจอ Fidelity ใช่ไหมครับ ไปเจอ Andreessen Horowitz Temasek Visa Mastercard ทุกคนมีแบบคริปโตเป็นเป็น growth policy หมดแล้วแปลว่าเรากำลังจะพูดถึง big big financial institution ที่จะเข้ามานะครับโครงสร้างพื้นฐาน legalization มีใบอนุญาตออกมา license licensing ออกมามากขึ้น มี custody solution มี infrastructure ในการเก็บเงินแบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ล่าสุดที่ผมไปที่อ๋อผมลืมบอกไปที่ดาวอสผมได้ขึ้นเวทีด้วยนะได้ขึ้นพูดนะครับทางขวาเป็น global chairman ของ บี ซี จี ทางซ้ายเป็น บี เอ็น วาย Mellon เป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุด เป็น custody bank ที่ใหญ่ที่สุดในโลกจากอเมริกา เก็บเงิน fiat เยอะที่สุดในโลก เขาประกาศเลยว่าตอนนี้ บี เอ็น วาย Mellon นะเขาผันเปิด product ใหม่ให้ลูกค้าเก็บคริปโตแล้วครับ จะกลายเป็น crypto custody ด้วย ไม่ใช่แค่ fiat custody ที่ใหญ่ที่สุดในโลก infrastructure พวกนี้มันมันพร้อมขึ้นก็จะทำให้เม็ดเงินที่เป็น institutional money ไหลเข้ามา ที่ผ่านมามันคือ retail money ที่เล็กอะครับ Wave สองพันสิบเจ็ด คือ retail money Wave สองพันยี่สิบเอ็ด retail บวกกับพวก Elon Musk เริ่มทวีตละ influencer ต่างๆ เริ่มเข้ามา แต่ wave ยี่สิบสี่ เนี่ยผมว่า institutional เลย ที่มันจะใหญ่จริงๆ เป็น institutional money เข้ามา ก็คิดว่าน่าจะเป็น สองพันยี่สิบสี่ น่าอีก สอง ปีนะครับดิจิตอลบาทยังไงก็ต้องออกมาอีก สอง ปีดิจิตอลหยวนยังไงก็ตอนนี้ก็ออกมาแล้วด้วยซ้ำคนใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆดิจิตอลหยวนใช่ไหมครับ Sustainability สองพันยี่สิบสี่ ก็เลยแค่ หก ปีเองจะจะ net zero สองพันสามสิบ ยังไงเงินก็ต้องเป็นดิจิตอลใช่ไหมครับก็ต้องเริ่มเปลี่ยน เงินไม่เงินไม่มีทางเป็นกระดาษหลังจากปี สองพันสามสิบอะครับถ้าทั่วโลกมัน net zero แล้ว เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกคนจะถูกเซอร์ไพรส์ของ rate ของการเปลี่ยนแปลงของโลกครับว่ามันจะเร็วกว่าที่คิดนะครับผมคิดว่าให้ทุกคนเตรียมใจโดนเซอร์ไพรส์ว่าโลกมันจะเปลี่ยนเร็วกว่าที่เราคิดนะครับภายใน สองพันสามสิบ นะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตถามว่าคุณท็อปผมทำธุรกิจนำเข้าสินค้าต่างประเทศ ก็ไปสนใจในประเด็นที่ว่าทางทางเฟดคงต้องขึ้นดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าจะลดเงินเฟ้อได้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ซึ่งระหว่างทางที่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยค่าดอลลาร์ก็จะแข็งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคำถามแรกคือคุณท็อปมองเห็นดอลลาร์ไปถึงตรงไหน แล้วที่ข้อที่ต่อมาที่บอกว่า short term ให้เก็บเงินสดเนี่ยถ้าผมจะเก็บเงินสดดอลลาร์เนื่องจากมันจะแข็งขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อเพื่อเพื่อป้องกันการขาดทุนอย่างนี้เนี่ยฮะแนะนำว่าเก็บในรูปดอลลาร์อย่างไร แล้วก็ต่อไปเรื่องการนำเข้าส่งออกเนี่ย Internet of Money จะเกิดขึ้นไหม เพราะว่าทางอเมริกาก็ยังอยากจะใช้ดอลลาร์เขาอยู่แล้วการซื้อขายผมก็เป็นดอลลาร์เป็นส่วนใหญ่นะคุณคุณท็อปมองเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเรื่องนี้ยังไงครับขอบคุณครับ
ครับอย่างแรกไอ้ One Belt One Road Strategy ของจีนนะครับ One Belt One Road ที่ connect กันหลายประเทศนะครับ คงดิจิทัลหยวนหมดนะครับ ใช่ไหมครับ หรือน้ำมันกับรัสเซียที่โดน sanction ประเทศที่โดน sanction จากพวก SWIFT Payment SWIFT Technology เนี่ยที่ SWIFT sanction เขาครับก็หันมาใช้คริปโตมากขึ้นนะครับ เริ่มใช้หยวนมากขึ้นแล้ว เริ่มใช้ดอลลาร์น้อยลงใช่ไหมครับซึ่งผมคิดว่ายังไงมันในระยะยาวอะครับไม่ว่าจะมี short term shock อะไรแค่ไหน โลกจะอยู่รอดได้ก็ต่อเมื่อเงินต้องเป็นดิจิตอลทุกอย่างต้องเป็นดิจิตอลครับ เพราะว่าเราเลยจุดเรียกว่าเกินจุดอันตรายมันแล้วด้วยซ้ำไปครับมันมัน too late แล้วด้วยซ้ำเรื่องเรื่อง global warming อะครับยังไงมันก็ต้องถูก enforce ในทุก dimension นะครับเงินก็ต้องเป็นดิจิตอล velocity ของเงินก็จะดีขึ้นเอ่อมันจะหมุนเร็วขึ้น การที่แบงก์ชาติกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะมีเศรษฐศาสตร์คือ เอ็ม วี เท่ากับ พี วาย ถูกไหมครับนี่มัน equation ทางเศรษฐศาสตร์จะเพิ่ม จี ดี พี ไม่เพิ่ม M ก็เพิ่ม V M คือ money supply แต่ถ้าเพิ่ม M เนี่ยมันก็คือเงินเฟ้อ แต่บางทีไม่ต้องเพิ่มเงินเงิน แต่เพิ่ม V velocity การที่จะเพิ่ม velocity ได้ก็ต้องเปลี่ยน format ของเงินให้เป็นดิจิทัล velocity มันจะหมุนเร็วขึ้น มันก็จะมี impact จี ดี พี ได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องของ ผมแนะนำให้เก็บเงินสดนะครับ แต่เรื่องสกุลเนี่ย อันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าทางแบงก์ชาติก็ออกมาประกาศว่าปีหน้าบาทจะบาทจะแข็งนะครับ ดอลลาร์จะอ่อนลง แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็บอกดอลลาร์ก็จะแข็งต่อไปเรื่อยๆ มันมันอยู่ที่การท่องเที่ยวของเราด้วยใช่ไหมครับ ถ้าสมมติตอนนี้ สามสิบแปด บาทใช่ไหมครับ แบงก์ชาติมีอยู่สอง option option แรกคือใช้ balance sheet ของแบงก์ชาติ ซึ่งมันต่างกับ household debt อันนี้เขาเรียกว่า debt to จี ดี พี ratio มันต่างกับ household debt debt to จี ดี พี ratio ของเมืองไทยเนี่ยมันวัด financial health ของประเทศ เมื่อก่อนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าดีมากนะครับ คือเราเข็ดจากต้มยำกุ้งมากครับตอนนั้นใช่ไหมครับ แบงก์มี reserve เยอะ แบงก์ชาติมี reserve ของประเทศเยอะ ตอนนี้เริ่มมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ debt to จี แปลว่าหนี้ของประเทศเริ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างศรีลังกาคือประเทศล่มสลายนะครับเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออเมริกาเนี่ยอังกฤษเนี่ยเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ละของ G- debt to จี ดี พี ratio เมืองไทยยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่การที่แบงก์ชาติเอา reserve ของประเทศมา maintain เอฟ เอ็กซ์ ถ้ามันเสียเงินไปเรื่อยๆ ตอนนี้จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยของ debt to จี ดี พี ความเชื่อมั่นของประเทศก็จะมันก็จะกลับมาเหมือนกัน มันจะตีกลับมากลายเป็นคนก็เลิกเชื่อถือในเงินบาท มันจะยิ่งทำให้บาทยิ่งอ่อนเข้าไป มันต้องหา balance ให้ดีว่า ถ้าใช้ reserve ก็อย่าใช้เกินจุดที่มัน financial health ของประเทศโดน degrade ลงมานะครับ ในครั้งหนึ่งอีกทางหนึ่งถ้าแบงก์ชาติบอกว่าฉันไม่ใช้ reserve ในการ control สามสิบแปด บาท ฉันต้องขึ้นดอกเบี้ยตาม เพื่อใช้เงินบาทแข็ง แต่พอขึ้นดอกเบี้ยตามปุ๊บ สิ่งที่เป็น bottleneck กับแบงก์ชาติเราคือ debt household debt เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อ จี ดี พี หนี้ครัวเรือนสูงมาก ยิ่งขึ้นดอกเบี้ย ยิ่งหนี้ครัวเรือนระเบิดยิ่งยุ่งเลย depression ยาวเป็น สิบ ปีแน่นอน มันก็เลยยากนิดหนึ่งครับว่าจะใช้ reserve ในการ maintain สามสิบแปด บาท หรือจะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะไม่ต้องใช้ reserve แต่ maintain ratio ระหว่างดอลลาร์กับเงินบาท มันเป็นศาสตร์ที่ต้อง balance ทั้งสองฝั่งนะครับซึ่งในแบงก์ชาติเองยังยังเสียงแตกเลยนะครับ ที่เขาให้ยกมือโหวตกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยดีไหมก็เสียงแตกอยู่เลยในแบงก์ชาติว่าจะขึ้นดีไม่ขึ้นดีใช่ไหมครับ
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ที่เดายากครับว่าดอลลาร์จะแข็งต่อไปไหม แล้วบวกบวกอีกอย่างหนึ่งคือ เมืองไทยเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี พึ่งการท่องเที่ยว แปลว่าพอคนมาท่องเที่ยวอย่างแรกที่เขาซื้อ พอลงที่สุวรรณภูมิเขาซื้อเงินบาท แปลว่า demand ของเงินบาทจะเพิ่มขึ้นถูกไหมครับทำให้เงินบาทเนี่ยเราแข็งขึ้น โดยที่ไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยหรือใช้ reserve ไป maintain มัน แต่เราต้องกระตุ้นการท่องเที่ยวให้มันกลับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้เร็วที่สุด ถ้าการท่องเที่ยวมันกลับมาเร็วเนี่ยนะครับเงินบาทก็อาจจะนะครับแข็งขึ้นโดยที่ไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ย หรือใช้ reserve ในการ maintain ซึ่งเราก็ยังไม่รู้เลยว่าหลังจากเปิดประเทศเนี่ยตอนนี้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับช่วงโควิดสามล้านล้านบาทเหลือสามแสนล้านบาท เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี การท่องเที่ยว demand ของ เอฟ เอ็กซ์ ของเงินบาทก็น้อยลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์หายไป เราไม่รู้ว่า สองเปอร์เซ็นต์จะกลับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่ The new normal ของคนกว่าคนจะมาปรับตัวกลับมาเดินทางเมืองไทยเต็มที่เหมือนเดิมเนี่ยใช้เวลากี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นมันมีหลายปัจจัยครับ ถ้าถ้าตอบคำถามบอกว่าถ้าบาทอาจจะ สามสิบแปด บาท ถ้าไม่แข็งขึ้นก็ต่อเมื่อการท่องเที่ยวกลับมาเร็วมาก คนกลับมาซื้อเงินบาทหมดเลย เวลามาถึงเมืองไทย เพื่อที่จะท่องเที่ยว โอเค แบงก์ชาติก็ไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยหรือ reserve แล้ว หรือปัจจัยที่สองบอกว่า โอ้ย balance sheet ฉันแข็งแรง เก็บมาตั้งแต่ปี สองพันสี่สิบ ต้มยำกุ้ง ยังใช้ในการ maintain ไปเรื่อยๆ เหมือนญี่ปุ่นเหมือนเหมือนเหมือนอังกฤษใช่ไหมครับ โดยที่ไม่โดน degrade เรื่องของความเชื่อมั่น ก็ยังก็คงจะ สามสิบแปด บาทคงไม่ไม่ไม่ depreciate ต่อใช่ไหมครับ หรือบอกว่าหนี้ครัวเรือนฉันก็คิดว่ายังขึ้นดอกเบี้ยได้อีกก็ก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยเงินบาทไปเรื่อยๆนะครับอ่ามันก็ยัง สามสิบแปด บาทอยู่ แต่ถ้าแบงก์ชาติบอก reserve ก็แตะไม่ได้ ดอกเบี้ยก็ขึ้นไม่ได้ ท่องเที่ยวก็ไม่มา อย่างนั้นก็ through the roof ครับ ดอลลาร์ก็เกิน สามสิบแปด บาทไปอีกใช่ไหมครับ มันมีอยู่หลายปัจจัยนะครับ ซึ่งผมก็ถ้าใครตอบคำถามนี้ได้ก็เป็นมหาเศรษฐีคนต่อไป <laughs> ก็ต้องก็จะรู้ว่าต้องต้องซื้อ currency ไหนใช่ไหมครับ ซึ่งมันมีหลาย factor ครับ แม้แต่คนในแบงก์ชาติก็ยังเสียงแตกเรื่องขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็พูดยากครับ
ครับเออแล้วคำถามคือแต่ละประเทศนี่เขาเขาจะออกกันเป็นเงินดิจิตอลของตัวเองไม่ว่าหยวนดิจิตอลบาทดิจิตอลเนี่ยฮะมันจะมีผลกระทบกับไอ้ตัวคริปโตเดิมไหมว่าจะเป็นบิตคอยหรืออะไรหรือเปล่าฮะมูลค่ามันนะฮะ
ครับ อันนี้ก็เป็นความอันอันนี้อันนี้เป็นไม่ใช่ fact แต่เป็น opinion แล้วกันที่จะตอบนะครับผมเชื่อว่ามันจะส่งเสริมกัน นะครับ แต่ในระยะยาวในระยะสั้นส่งเสริมกัน แต่ผมเชื่อว่าในระยะยาว ระบบเปิดชนะระบบปิด นะครับ ยกตัวอย่างอย่างตอนแรก มือถือเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ค่อยให้ความสนับสนุน แล้วอยู่ดีๆ ภาครัฐเข้ามาออกโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์ขึ้นมา ทุกคนก็ใช้มือถือเป็นกันหมดมากขึ้น adoption ก็กว้างขึ้น เพราะทุกคนใช้ digital currency เป็น แต่พวก Bitcoin เนี่ยมันเป็น open blockchain เป็นมันเป็นเหมือน iPhone นะครับ ที่มันมี application store ที่ Steve Jobs ไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่า หนึ่ง มือถือเรียกแท็กซี่ได้ สอง มือถือสั่งอาหารได้ มือถือโอนเงินข้ามประเทศได้ innovation มาจากคนทั่วโลก ผ่าน application store Nokia สามสามหนึ่งศูนย์เนี่ย innovation มาจาก ซี อี โอ เท่านั้น ซี อี โอ คิดได้แค่ สาม อย่าง หนึ่ง มือถือโทรออกได้ สอง ส่ง เอส เอ็ม เอส ได้ สาม เล่นเกมงูได้ End of innovation ระบบปิด versus open system versus closed system Digital บาท Digital หยวนเป็นระบบปิด ที่ innovation มาจาก top down เหมือนกับแบงก์ banking system healthcare education top down หมดเลย แบงก์มีไม่กี่คนมายกมือว่าดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ดี เงินเฟ้อควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ดี เป็น closed door meeting แบงก์ยกมือไม่กี่คนว่ามีฟีเจอร์อะไรบ้างให้คนไทยใช้ closed door meeting แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในระยะยาวเนี่ยคือ open system ระบบเปิดจะเข้ามาทุกวงการ วงการแรกคือวงการสื่อสาร เราเห็นแล้ว จากเมื่อก่อนต้องใช้ เอ เอส ดี แท็ก True ในการโทรไปต่างประเทศ พอมี ที ซี พี ไอ พี ที่เป็นระบบเปิดนะครับ มีทั้ง Skype WhatsApp Telegram WeChat Line Facebook Messenger นะครับ Innovation มาจากคือมีแอปพลิเคชันเต็มไปหมดเลยที่ทำให้ democratize การสื่อสาร Open System มาวงการที่ สอง คือมือถือ Nokia สามสามหนึ่งศูนย์ เป็นระบบปิดเป็น iPhone Open Platform ที่ Steve Jobs ไม่ต้องมานั่งคิด innovation เลย นะครับใครคิดอะไรใหม่ก็ใส่เข้าไปใน Application Store มือถือเปลี่ยนได้หลายวงการมากเลย ไม่ใช่แค่เล่นเกมงูได้อย่างเดียว นะครับ ระบบเปิดกำลังจะมาวงการการเงิน วงการ healthcare แล้วก็วงการ education อย่างทุกวันนี้ถ้า education เป็นระบบปิด เจ้าของมหาลัย กับคนดูหลักสูตรก็มาคุยกันไม่กี่คนเป็น closed door meeting ว่าเด็กต้องเรียนอะไรบ้าง ใช้เวลา ห้าสิบ ปีในการเขียนเขียน textbook เสร็จ แต่ชีวิตการทำงานของคนมัน ห้าสิบ ปี ไม่ใช่ สามสิบ ปี มันต้อง continuous learning ใช่ไหมครับ มันก็ต้องมีเป็น open education system เกิดขึ้นมา ที่คนอย่างถ้าวันนี้ผมไปเป็นอาจารย์สอนบล็อกเชนสอนไม่ได้ เพราะผมไม่ใช่ด็อกเตอร์ qualification ไม่ได้ แต่ถ้ามันมี open education platform อย่าง Khan Academy นะครับ Coursera เนี่ยผมเป็นอาจารย์ได้ แล้ว market ก็จะ self select course ที่มีประโยชน์จะอยู่ข้างบน course ที่ไม่มีประโยชน์จะอยู่ข้างล่าง มันจะมี natural selection เกิดขึ้นมา ใช่ไหมครับ แล้วคำว่า open คืออะไร คืออย่างวันนี้เนี่ย ถ้าระบบการศึกษายังเป็นระบบปิดอยู่ คนที่ benefit คือ ห้าสิบ คนในห้องนี้ ที่ได้ประโยชน์จาก สองถึงสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา แต่โชคดีมีกล้องอยู่ ใช่ไหมครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่า marginal cost of production ของผมเท่าเดิม ภาษาเศรษฐศาสตร์คือ marginal cost of production ผมพูดครั้งหนึ่งเนี่ยห้าสิบ คนหรือบวกในกล้อง ห้าร้อย คน ห้าแสน คน ห้าหมื่น คน ต้นทุนผมเท่าเดิม แทนที่จะได้ประโยชน์แค่ ห้าสิบ คน ทุกคนที่ดูวิดีโอได้ประโยชน์ด้วย โดยที่ต้นทุน input เท่าเดิม output unlimited ผ่านออนไลน์ เพราะฉะนั้นการที่จะมีคำว่า inclusive inclusion ที่เป็นหนึ่งในธีมของ Davos ใช่ไหมธีมหลัก inclusion ได้เข้าถึงคนจำนวนเยอะได้มันก็ต้องเป็น digital platform open นะครับ open education platform การเงินเหมือนกันครับ ถ้าการเงินยังเป็นกระดาษยังต้องมี armor trucks ในการขนเงิน มีตู้ เอ ที เอ็ม นี่คือ capex opex ที่เป็นต้นทุนของแบงค์ที่ไม่สามารถรับลูกค้ารายได้ต่ำได้ แต่พอเงินเป็นดิจิตอลทุกคนมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตที่ต่อจากมาจากท้องฟ้าทุกอย่าง สุดท้ายต้นทุนของแบงค์ต่ำ inclusion มันก็เกิดมากขึ้น แบงก์ก็สามารถที่จะรับลูกค้า รายได้ต่ำมากขึ้น เหมือนกับ Skype ไปครับ Skype ไม่ต้องลงทุนใน landline infrastructure เหมือน เอ ไอ เอส ดี แท็ก True ทุกคนใช้ Skype ได้ฟรีหมดแล้ว เพราะว่า CapEx OPEX ของ Skype ไม่มี มันต่างกับ เอ ไอ เอส กับ True ดี แท็ก ที่ลงทุนใน physical infrastructure นะครับ ฉะนั้นผมเชื่อว่า วงการการเงินอีกหน่อยก็ต้องเป็น open system นะครับ แล้วระยะยาวเนี่ยพวก Bitcoin มัน innovation จากคนทั่วโลกครับ มันเป็น open blockchain ใช่ไหมครับ Ethereum open blockchain ใครอยากจะ fork ดี เอ็น เอ mutation fork blockchain ใหม่ใส่ฟีเจอร์อะไรใหม่ๆขึ้นมาไม่ต้องขออนุญาตใคร แต่ถ้ายังเป็นดิจิทัลอยู่ดิจิทัลบาทเนี่ย innovation มันจะ top down ระยะสั้นผมคิดว่ามันทำให้ทุกคน aware มากขึ้นว่ามือถือคืออะไร มันจะโตหมดส่งเสริมกัน แต่ระยะยาว โนเกียจะแพ้ iPhone นะครับ ระบบปิดจะชนะระบบเปิดระบบเปิดจะชนะระบบปิดนะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ใน คอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหาการลงทุนตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะครับ